สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกัน เด็กๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะคะในบทเรียนหรือตามหนังสือต่างๆที่เด็กๆได้หยิบขึ้นมาเปิดอ่าน แต่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จักชื่อที่เป็นทางการของเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เครื่องหมายวรรคตอนกันว่าสิ่งที่เด็กๆได้เห็นในบทเรียนหรือตามหนังสือนั้นเขาเรียกกันว่าอะไร และสิ่งที่เด็กๆได้เรียกหรือพูดกันทุกวันนี้เด็กๆพูดถูกต้องหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เครื่องหมายวรรคตอนกันหกเครื่องหมายก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ค่อยๆจำกันไปนะคะเริ่มกันที่เครื่องหมายแรกเลย เครื่องหมายที่หนึ่ง เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าณขลิขิต เด็กๆจะรู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าวงเล็บนั่นเอง แต่จริงๆแล้ววงเล็บที่เด็กๆเรียกนั้นน่ะ เขาชื่อว่าณขลิขิตนะคะ ชื่อเพราะไหมล่ะคะลูก เครื่องหมายที่สองนะคะ เส้นขีดเส้นนี้เขาเรียกว่าสัญญประกาศ สัญญประกาศนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ เครื่องหมายที่สาม เครื่องหมายนี้นะคะ มักจะอยู่ในคำพูด ส่วนมากแล้วเนี่ย เราจะเรียกกันว่าเครื่องหมายคำพูด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เขาเรียกว่าอัญญประกาศ อัญญประกาศนะคะลูก เครื่องหมายที่สี่ เด็กๆเห็นไหมคะ ส่วนมากแล้วเด็กๆจะเรียกว่าเก้าลอเก้า เพราะเครื่องหมายนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ที่คุณครูชี้อยู่เนี่ย จะคล้ายๆกับเลขเก้าอาราบิก เด็กๆก็จะเรียกว่าเก้าลอเก้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายที่ห้าสำหรับวันนี้นะคะ ไปยานน้อย ไปยานน้อยต่อไปค่ะ เครื่องหมายสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือ จุลภาคนะคะ ที่เด็กๆชอบเรียกกันว่าลูกน้ำนั่นเอง เพราะลักษณะของเขานะคะ จะเหมือนตัวลูกน้ำ ลูกน้ำยุงลายนะคะลูก แต่เครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าจุลภาค เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ณขลิขิต ณขลิขิต เครื่องหมายที่สองค่ะ สัญญประกาศสัญญประกาศ เครื่องหมายที่สามนะคะ อัญญประกาศ อัญญประกาศ เครื่องหมายที่สี่ค่ะ ไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่ เครื่องหมายที่ห้า ไปยานน้อย ไปยานน้อย เครื่องหมายที่หก จุลภาค จุลภาค แต่เอ แล้วเครื่องหมายทั้งหกเครื่องหมายที่เราเรียนกันวันนี้ ใช้อย่างไร มีวิธีใช้อย่างไร มีหน้าที่อย่างไร เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ การใช้นักขลิขิตนะคะ หรือวงเล็บ ใช้ขยายข้อความที่อยู่ข้างหน้า ใช้ขยายข้อความที่อยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูย้อนกลับไปนิดนึงเด็กๆที่เราเรียกว่าวงเล็บเด็กๆสังเกตเล็บตัวเองนะคะ ลูกลอง ก้มไปดูเล็บนิ้วมือของเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ มีลักษณะโค้ง ปลายเล็บนะคะ จะมีลักษณะโค้งโค้งนะคะ โค้งเหมือนเครื่องหมายนักขลิขิตเลย เราจึงเรียกกันว่าวงเล็บไปค่ะ การใช้ก็คือใช้ขยายข้อความที่อยู่ข้างหน้า ตัวอย่างนะคะ เด็กๆสังเกตคำนะคะ ด้านหน้าจะเป็นคำที่เป็นสีดำ ด้านหลังจะเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นคำในวงเล็บนะคะ คำในนักขลิขิตจึงเป็นคำที่ขยายข้อความข้างหน้า กรุงเก่า กรุงเก่า นะคะ ภายในวงเล็บ กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราพูดถึงกรุงเก่า เราก็จะรู้เลยว่าค่ะว่ากรุงเก่าเนี่ยหมายถึงกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ เจ้าพระยาพระคลัง เจ้าพระยาพระคลัง ภายในวงเล็บนี้นะคะ หน อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ พอเราพูดว่าเจ้าพระยาพระคลังนะคะ ข้อความที่จะมาขยายข้อความข้างหน้าก็คือคำว่าหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ นักขลิขิตหรือวงเล็บก็ ใช้ขยายข้อความที่อยู่ด้านหน้านั่นเอง ต่อไปค่ะ เครื่องหมายขีดเส้นอย่างเดียวเลย ขีดเส้นนี้นะคะ การใช้ก็คือใช้ขีดเส้นใต้ข้อความสำคัญที่ต้องการเน้น สัญญาประกาศนี้นะคะ ใช้ขีดเส้นใต้ข้อความสำคัญที่ต้องการเน้น ตัวอย่างนะคะ คุณครูพาพวกเราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ประโยคนี้นะคะ ข้อความนี้ แสดงว่า ตรงไหนคะที่คุณครูต้องการเน้นและเป็นข้อความที่สำคัญ เก่งมากค่ะลูกครับ ตรงมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ เพราะทำไมเอ่ยลูก คุณครูใส่สัญญาประกาศไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สัญญาประกาศก็คือ ใช้ขีดเส้นใต้ข้อความสำคัญที่ต้องการเน้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเน้นข้อความไหนที่เป็นข้อความที่สำคัญ เราต้องทำไมคะลูก ใช่ค่ะ เก่งมาก ต้อง ใช้สัญญาประกาศขีดเส้นใต้ข้อความนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ อัญประกาศหรือที่เราเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าเครื่องหมายคำพูด การใช้อัญประกาศนะคะใช้แสดงว่าเป็นคำพูดหรือข้อความที่คัดมา ตัวอย่างนะคะลูก แม่บอกว่าแม่รักลูกนะ เออแสดงว่า คำพูดของแม่ก็คือแม่รักลูกนะ ต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียนตอบครูว่าเข้าใจค่ะแสดงว่านักเรียนพูดว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะลูกพูดว่าเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนั้นใช้แสดงว่าเป็นคำพูดหรือข้อความที่คัดมา เก่งมากค่ะลูก ต่อไปค่ะไปยานใหญ่ การใช้ไปยานใหญ่นะคะก็คือใช้ละข้อความที่แสดงว่ายังมีอีกมาก จะเป็นยังไงนะนะคะเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างของคุณครูนะคะเด็กๆช่วยกันหิ้วมะขามกระเทียมหัวหอมแล้วก็มีเครื่องหมายไปยานใหญ่แสดงว่า จะต้องทำไมคะลูก จะต้องหิ้วสิ่งของอีกมากมายซึ่งเขียนเยอะมากเราก็เลยละไว้นะคะว่ายังมีสิ่งอื่นๆที่เด็กๆจะต้องช่วยช่วยกันหิ้ว นะคะอ่ะทบทวนนะคะลูกไปยานใหญ่ใช้ละข้อความที่แสดงว่ายังมีอีกมากนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างนะคะลูกเด็กๆช่วยกันหิ้วมะขามกระเทียมหัวหอมแล้วคุณครูก็มีไปยานใหญ่ เออไปยานใหญ่นี่ก็คืออ่านว่าละละ ละหรือและอื่นๆก็แสดงว่า ของที่เด็กๆจะต้องหิ้วนั้นยังมีอีกมากนั่นเองเก่งมากค่ะลูก ต่อไปนะคะ ไปยานน้อย ไปยานน้อยนะคะการใช้ไปยานน้อยก็คือใช้ละคำที่เป็นที่ทราบกันทั่วไป ไปยานน้อยนะคะใช้ละคำที่เป็นที่ทราบกันทั่วไปตัวอย่างก็คือ กรุงเทพ กรุงเทพนะคะถ้าเราใส่ไปยานน้อยไปนะคะเต็มเต็มชื่อเต็มเต็มของกรุงเทพก็คือ กรุงเทพมหานครนั่นเองแต่เราจะ เขียนว่า เขียนแค่คำว่ากรุงเทพ กรุงเทพแล้วเราใส่ใส่อะไรคะลูกเครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายไปยานน้อยเข้าไปนะคะ เราก็จะทราบโดยทั่วกันแล้วว่า ชื่อเต็มๆของกรุงเทพก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง คำต่อไปนะคะคำว่าโปรดเกล้า โปรดเกล้านะคะเป็นคำราชาศัพท์โปรดเกล้าคำนี้นะคะคุณครูก็ใส่ไปยานน้อยไปแสดงว่าต่อจากไปยานน้อยก็จะมีอีกนะคะ มาดู คำที่เต็มๆกันเลย โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าคุณครูเขียนว่าโปรดเกล้า โปรดเกล้าแล้วใส่เครื่องหมายไปยานน้อย แสดงว่าต่อจากคำว่าโปรดเกล้าจะต้องเป็นโปรดกระหม่อม เพราะฉะนั้นคำเต็มๆของโปรดเกล้าก็คือ โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมนั่นเอง ต่อไปค่ะ จุลภาค จุลภาค หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าลูกน้ำ การใช้จุลภาคนะคะก็คือใช้คั่นข้อความหรือตัวเลข ใช้คั่นข้อความหรือตัวเลขนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน เครื่องปรุงส้มตำได้แก่ น้ำปลา แล้วคุณครูก็ใส่จุลภาค ปลาร้า ใส่จุลภาค ผงชูรส เด็กๆสังเกตไหมคะ พอเราใส่จุลภาคลงไปแล้วเนี่ย ทำให้เราอ่านง่ายขึ้น ทำให้เราทราบได้ว่าในเครื่องปรุงของส้มตำนั้นน่ะมีอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างการคั่นของตัวเลขบ้างนะคะ นี่ จำนวนนี้คือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น หนึ่งหมื่นนะคะ การที่เราจะนำจุลภาคมากั้นนั้น เราต้องนับจากหลักหน่วยมา สามหลัก แล้วเราก็ใส่จุลภาค สังเกตไหมคะ หน่วย สิบ ร้อย แล้วเราก็ใส่จุลภาค พัน หมื่น อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ จุลภาค หรือลูกน้ำ เราใช้ทำไมคะลูก ใช้คั่นข้อความหรือตัวเลขนั่นเอง เป็นอย่างไรคะเด็กๆยากไหมลูก ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหมั่นฝึกสังเกตนะคะว่าเครื่องหมายต่างๆที่อยู่ในบทเรียน หรืออยู่ในหนังสือหรือข้อความต่างๆนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไร แล้วมีหน้าที่ทำอะไรในประโยคนั้นๆ สำหรับวันนี้นะคะ หก เครื่องหมาย หก เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ที่เราได้เรียนไปเด็กๆต้องหมั่นฝึกดูนะคะ ฝึกสังเกตให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าจำแต่เฉพาะชื่อเล่นของเครื่องหมายนะคะ จำชื่อจริงๆที่ไพเราะเพราะพริ้งของเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆด้วย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ